ลำหลายๆลำแต่แต่เจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมายก็พาทุกคนมาดูโจทำอาหารอีกแล้วค่ะ วันนี้โจทำอะไรทุกคนลองทายกันดูสิคะ ลองคอมเมนต์เดากันมานะคะ เพราะว่ามายอะรู้คำตอบอยู่แล้ว เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยจะมาเฉลยแน่นอนค่ะ ว่าโจทำอะไร เริ่มจากนี่เลย ปอกขิงล้างขิงขนาดนี้นะคะ ทุกคนคิดว่าต้องมีขิงเป็นส่วนประกอบแน่นอนอยู่แล้วถูกไหมคะ โอ้โห ซอยขิงเก่งมาก บางเฉียบขนาดนี้ จากนั้นนะคะ โจก็จะเริ่มหมักหมูแล้วค่ะ อันนี้เราก็ใส่ซอสปรุงรสต่างๆนะคะ ที่เด็ดคือโจใส่พริกป่นด้วย แล้วก็ใส่พริกไทยด้วยนะคะ คือแบบว่าเป็นสูตรพิเศษของโจเลย โจชอบทำแบบนี้นะคะ พริกป่นเนี่ยก็จะเป็นพริกป่นที่เราปั่นกันเองด้วยนะทุกคน นี่ตั้งไฟแล้วนะคะ ใส่น้ำมันเข้าไป โอ้โห ใส่น้ำมันเยอะมาก คิดว่าน่าจะทอดน่าทอดขิงก่อนจริงด้วยนะคะ นี่ทอดแล้วสีเหลืองสวยขนาดนี้ ทุกคนเริ่มเดาได้แล้วใช่ไหมคะว่าโจจะทำเมนูอะไร อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ ตำกระเทียมยังกระเทียมกระเด็นออกจากครกเลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะเมื่อกี้นี้ไม่เห็นแวบๆนะคะ นี่ตอนนี้นะคะ โจกำลังทำหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันค่ะ ทุกคนไม่เริ่มพากไม่ถูกแล้วว่าจะอะไรต่อนะคะ เหมือนว่าตอนนี้โจกำลังใส่กระเทียมลงไปในที่ขิงเมื่อกี้นี้แล้วนะคะ แล้วก็ทอดรวมๆกัน โอ้โห สีเข้มเหมือนกันนะเนี่ย แต่ดูทรงแล้วน่าจะกรอบนะคะ ลงหมูเรียบร้อย ทุกคนรู้เมนูหรือยังคะ ตอนนี้คงรู้กันแล้วแหละ แต่เป็นหมูหมักแบบสูตรพิเศษจริงๆ อ่า ตอนนี้ก็หมูเริ่มสุกแล้วนะคะ ใส่กระเทียมกับขิงทอดที่โจแบบกรองน้ำมันเอาไว้นะคะ ลงไป แล้วโจก็เอาทุกอย่างมาทอดรวมกันนะคะ ให้แบบว่าสุกเป็นเนื้อเดียวกัน นี่ขั้นตอนการสุดท้ายกรองน้ำมันค่ะ
แตนแตน
เสร็จแล้วเหรอจ๊ะกับข้าว
หมูเสร็จแล้วจ้าหมูทอดใส่ขิงใส่
แต่ก็กินหน่อย
เทียม
ใส่กระเทียมด้วยเหรอ
ใส่ด้วยกินข้าวยา เอาข้าวที่ตัวเองนึ่งมามากินด้วย
เสร็จแล้ว ทุกคนคะเดี๋ยวไปดูคลิปไม้นึ่งข้าวด้วยนะ
ข้าวเหนียว
ใครดูใครดูคลิปนี้ของโจแล้วแล้วยังไม่เห็นคลิปไม้นึ่งข้าวต้องไปดูคลิปไม้นึ่งข้าวด้วยนะคะ
อะไรนะ อะไรนะ เนี่ยฝีมือ ลูกศิษย์นึ่งข้าว
อ่า
เดี๋ยวต้องไปให้แม่สอนอีกที
อุ้ยลองแบบต้มตำ
อันนี้มีตำแตง
ด้วย
ตำไทยนะครับข้าวปลาร้าหมด
นี่นะคะ
จิ้มไหม
กินกับอันนี้ก่อน
ไหนไหนไหนอย่าพึ่งสิ
หมู เอาอันนี้ด้วย
ขิงด้วยขิงด้วยขิงด้วย
กระเทียม
ขิงก็ขิงก็อร่อยขิงทอดกรอบ
ขิง อืม
นั่นแหละแผ่นเล็กๆนั่นแหละเออ
นี่นะคะ อืม
แซ่บ
อืมอร่อย
ลำบอ
อร่อยลำลำลำหลายๆใช่ไหม
ไหนลองลำให้ดูสิ
ลำแต่แต่เจ้าใช่ไหม
ไหนชิมส้มตำเอ้ยไม่ใช่ชิม
ตำแตง
ตำแตง ใส่มะกอกแล้วนะครับ
อืม อืม อร่อย
แซ่บ
แซ่บ แซ่บมากอร่อยเลยอ่ะอุ้ยเผ็ดเหมือนกันนะเนี่ยพริกเผ็ด
นิดเดียว
อืมอยากกินข้าวแล้วอ่ะเดี๋ยวรอน้องๆถ่ายเสร็จก่อนเราจะมากินนะคะเดี๋ยวตอนนี้ขอไปดูน้องๆถ่ายต่อก่อนนะ แวะมาดูเฉยๆว่าทำกับข้าวเสร็จหรือยัง แล้วก็แอบมาชิม
ครับปิดครับเพื่อความอุ่นร้อน
ไป ใช่ร้อนอยู่เลยอ่ะนานแล้วเนี่ยหุงข้าวไว้อ่ะยังร้อนอยู่เลย
ไปแล้วครับ
เดี๋ยวไปถ่ายต่อก่อนนะคะ
ถ้าใครอยากเห็นโจทำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ
วันนี้บ๊ายบาย คอมเมนต์มานะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมไปดูไม้นึ่งข้าวนะ
ใช่ไปดูไม้นึ่งข้าวด้วยนะคะโอเคบาย